เออวันนี้เขาเบื่อแม่ง เล่นอะไรไม่ได้ดั่งใจ
รำคาญมึงด้วยไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอ้า
เย้ตีกันตีกันหัวเมียตีกันเว้ยเอาเลย
ฉันทำอะไรผิด
เล่นอะไรดีอะ
อืมรู้อยู่แก่ใจอีเป็ด
คุณซัน อ๋อเขาตื่นสายเขา
<laughs>
ไม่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 
พูดอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรดีวะ
โอ้
ต้องมีอะไรเอ้ยกูเล่นอะไรดีอ่ะ
ผมรู้ผมรู้
ได้ยินเสียงมันกูก็หงุดหงิดแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ซัน ขอโทษ
อ่ะ ด่านนี้สกายบีท แบบเดียวกัน น่าสกายวะ
อืม
พวกเซนอ่ะถ้าพวกเซนกูแนะนำไซเฟอร์เคเจอย่างเงี้ยโคตรเก่งนะเนี่ยแล้วก็
ถามอินดี้เทเตอร์ตอบเซน
สโมก ก็อินนี่ เดี๋ยว
คิดว่าเฮลสกายเขาว่าถ้าเป็นบีทมันรู้สึกน่าจะแฟกเข้าหน้าเพื่อนเพราะจำไม่ผิดเสามันเหมือนกลมๆหน่อย
อินนี่สกาย สกายเขาว่าเก่ง
ๆสกายเดียวา
เดี๋ยวแฟดให้เมฆเดี๋ยวแฟดให้
โอเคเธอโอเค
เออโคหูดูเอล
กูดูเอลอะไรอะกูเล่น Sentinel เนี่ยตอนนี้กูเล่น
ดูเอลสามตัวเหรอ
Sentinel
ดูเอลสามตัว
เฮ้ยกูเล่นอะไรอะ Sentinel ตัวแล้วมากูลืม
รู้สึกว่าดาบมันไม่ได้ใหญ่มากนะคิวจอยก็น่าสนใจนะ
จอย
ซอส
ไอ้เหี้ยกูเลือกมาตั้งนานเลยสัสลูกดี
ลูกลีลูกลีครับลูกเหล็กล่าลีลูกลีลูกลี
ลืมไปโอ้ยขึ้น stream เป็นต้องเป็นคนดีๆหน่อยเวลาขึ้น stream
ทำไมมันก็คือจะได้ยินเสียงหมดเลยอะเหรอ
ได้ยินได้ยินถ้า
สภาพสกอร์กูตะกี้ ท้อ
เธอทำดีแล้วเว้ยคือ
หยุดมึงหยุด
อืม
เงียบ
โอเค
เฟดน่าสนใจไหมวะ
โอเคครับ
ก่อน
เธอโยนรู้ว่าเขา Phoenix อะเราเป็นแก๊งไก่
บอกให้เรียกกูซัน
เออซันครับ <coughs> เราเป็นแก๊งไก่แจ้งกันดีกว่า
มันไม่เลือกวะเลือกดิเร็ว
เนี่ยให้โอเว่นปิดเสียงซันไว้ปิดแบบปิดไปเลยอะ
ปิดเสียงหมดเลยได้ปะ
เออปิดไปเลยปิดไปเลยปิดไปเลย
<laughs> แล้วเล่นคนเดียวแม่งเลยกูคุยคนเดียวแม่งเลย
ก็ดีนะ ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเดี๋ยวตานี้ก็จะพูดแล้วไงแล้วรู้สึกว่าคำพูดมันก็
เธอมีอะไรพูดเลยเพราะว่าปกติเวลาเว้นมันขึ้น stream อ่ะเขา หนักหนักอ่ะ บ่อยไหม
กูบอกให้เรียกกูซัน
เอ้ยเซอร์เออโทษ
อ่า
มันลืมตัว
แต่เขามาตีอะไรกันในนี้เนี่ยอยู่ดีก็ตีกันเฉยเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
ควายเหี้ยอยู่ดีๆชอบให้กูด่าห่า ปัญญาอ่อน นะจำชื่อดิสมันไว้เด้อ เหี้ยนี่นะ
ซูเปอร์แชร์ซูเปอร์แชร์
สุชายเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไตปิดไมค์หาโคตรเตี่ยเหรอ
คุยกับอีกอยู่ไอ้ตายอะ
เหี้ย
เอ้ยเบื่อคนมีคู่อ่ะเขานะมานั่งคุยกับทงกับสาวกันหมดเลย
ไอ้สัส
ใช่แล้ว
เนี่ยมึงคู่กับไอ้แม็กไปก่อน เพราะว่าไอ้แม็กหาหนุ่มอยู่ช่วงนี้
<laughs> จริง
นี่ผมรีบกลับมาหาคุณเลยนะคุณไต ยิงเพื่อนเขานั่งกันอยู่ที่มออ่ะ
อ๋อไตทิ้งเพื่อนเหรอ ต้องไปเยี่ยมไตแล้วจริง เดี๋ยวก็แต่งตัว
จริง
cover เป็นคนจนอ่ะคนขอทานไตเพื่อน เลี้ยงข้าวเราหน่อย
มึงใคร
ผมบอกด้วยคอนคุณจะทำเหรอ
<laughs> ไตเพื่อนเราหิวข้าวเพื่อน คิดว่าจะหมอเขาจะให้เข้าไปวะ
เฮ้ยให้อยู่แล้วเข้าได้ทุกคนมอผมอะ
เอ้ยแต่วันนั้นก็เคยเข้าอยู่ เขาก็ไม่เรียกอะไร
มึงอาจจะเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วแบบครั้งต่อไปที่มึงเข้าอาจจะติดหน้ามึงแบบบุคคลอันตรายอะไรเงี้ย
<laughs> ไตเพื่อน
ไอ้ซูเปอร์แชร์ซูเปอร์แชร์ Make you mad make you mad
เข้ามา ผมท้าบาส 1-1นะ
ไอ
อ่ามาดิ้ แพ้เด้งเข้าล่ะ
เฮ้ยมาดิ
<laughs> เอ้ยได้กินข้าวฟรีเว้ย
เอ้ย
แล้วกด F ให้เดิน
เอ้ย
โอ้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 
อันนี้กด ขี้ขวาอยู่กับที่
เอ้า
นี่ไงคิวจอยมันโผล่มาแล้วแล้วมันสแปมรอเลยว่ะ
อ้าวเกมเล่นแล้วเหรอ
เฮ้ยซ้ายขวาไอ้เชี่ยนี่หนึ่งนี่หนึ่งเอเล้งหนึ่งเอโบหนึ่ง เลน่าเอโบ
โกเอโกเอโกเอ
ไปบีไปบี
เย่โกเอโกเอโกเอโกบีรออะไรอ่ะ
ไปบี
เฮียกูคุยกับใครวะเนี่ย
เรียบร้อยบิมสโตน
ฮัลโหลฮัลโหลแม็กได้ยินได้ยินว่าไง
แต่เอ้ยไม่สนใจกูไปก็ได้
ไปบีสิเธอ
โอ้จีเพื่อน
เธอ
เอาแล้วกู
เน็ตอยู่
ไปบี
เอาไอ้เหี้ยกูบอกโกเอพ่อมึงไอ้สัตว์วิ่งมาแล้วก็บอกโกบีไอ้เหี้ย
นี่หวังเจ็บหวังเจ็บมันอยู่บีมันอยู่บีเอยมันอยู่เอมันอยู่เอ
ไอ้แม็กมึงตามพี่เข้ามาดิเดี๋ยวกูไปเล่นกับมึงก็ได้
ได้เลยเพื่อน
เอออันนี้กูบอกอีกนะว่ากูเล่นเกมกับมึง
วิ่งไปดิ มึงวิ่งไป
ซูเปอร์แชร์
หิวดิหิวหิวให้เพื่อน เออ <laughs> ชิบหายแล้ว
30 seconds left.
เอางี้เลยเหรอ
แฟดแฟดแฟด มาแล้ว
ข้างบน
One enemy remaining.
ซ้าย ตาบอด
สำคัญตัวโอ้ปอบ
มีนะตัวด้านหน้า
โอ้ย
แต่ขวาใกล้ เจอ
ก็
เฮ้ยกลางสองตัว
ล็อกซ้ายอยู่
เฮ้ยอยู่เอเยอะอยู่เอเยอะเข้าบีเลย
อุ้ยเข้าหัว เจ็ดดิ้งเจ็ดดิ้งอยู่ข้างบนนี้
โอ้มึงล่ออย่างนั้นแล้วกูจะเล่นยังไง ไอ้เหี้ยแฟดเข้าตาตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเตะปืนเล่น
หมาข้ามหัว มินติวางได้เอ้าไปไหนแล้ว วางก่อนวางก่อนสไปกับซันสไปกับซัน
ผิดไอ้เหี้ย
ซันวางนี่ นี่แหละเนี่ย
ดูนี่ให้หน่อย
โอ้เฮ้ย
ซ้ายซ้าย เอโบตัวหนึ่ง
กูบอกดูให้ หน่อยไอ้ดอก
Spike down B.
เฮ้ย
Last player standing.
อะไรมันอ่านว่าอะไรว่าบุมบาบุมบามาร์เก็ต
ไปยิงไม่โดนไปคิวเจไม่โดน
ไอ้เชี่ยมันแหลกไอ้สัสโอ้ขอโทษว่ะ
ทีมสามัคคี
Omen, when you teleport,
อ่ะเดี๋ยวเอาสไป
กูไม่แพ้ละไอ้เหี้ย
อุ้งจุงหมายงงตุงหมวกหมวก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวซันหาคน
ไม่หา
กด F ไม่พอหาคนเสร็จถ้าไม่ยิงก็กดกลับมากด E อีกรอบหนึ่ง หา info ติ๊ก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 ไว้ให้เพื่อนด้วยกด Z ก็เจอตรงไหนอะติ๊กไว้
เฮ้ย โอดินโอดินโอดินไม่น่าเล่นเท่าไหร่ไม่น่าเล่นเท่าไหร่แต่หมาให้ โอ้ยใครเนี่ยใส่กู คิวตัวเองไม่ได้ด้วยประเด็น
เอาเฮีย
ไอ้ก็วางดิน้อง น้องจะวางไหม
กูรับอีกแบ็คมาเมื่อกี้ โอเคมา โอ้กูโดนแฟดตอนได้บอกกูโดนเชี่ย นี่
Last player standing.
โอ้ย 35โอ้จะมาเราเล่นหลายสูตร
มึงชอบฮิวตัวเองแล้วบังกูกูจะแพนได้ไงไอ้ห่า
เอ้ย
ไอ้ควาย
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้กดไฟเลย
ไม่กูพูดถึงตาก่อนหน้านี้
Last round before the
ตา
ไม่ก็เนี่
switch.
มันจบเร็ว
ย
เกินกูพูดไม่ทันตานั้น
Don't save anything. Last chance to use our stuff.
อ๋อ
Hawk out!
โอ้โหเฮ้ยยิงอะไรของกูเนี่ย780อยู่ตรงนี้ เฮ้ยบีมอุ้งหมูตุ้มหวะอุ้งหวะ
Spike down B.
อืมเหี้ย
80นะหาบเรา
พอมา
หัว
ไปน้อง
หัว หัว
เฮ้ย
หอบ
กูขอโทษไอ้
หัว
ซันนี่ why bro
ไปขึ้นมา
เฮ้ย
ขึ้นมา
เล่นบีเล่นบี
ไอ้เหี้ยกูหน้าฟ้าโบะอะ
เฮ้ยเจ็ดครึ่งหนึ่งแล้วเจ็ดครึ่งแล้วเพื่อน
ไปวางบีอย่ากลัวอย่ากลัวแล้ว17ก็ยังเก่า
ปืนก่อนเพิ่มพลัง
ไปซันนี่
เฮ้ยซันนี่พ่อมึงอะ
ฮะ
กูไม่ใช่ซันนี่กูไม่ใช่พี่เออขอโทษพี่ขอโทษผมรู้ว่าไม่เล่นโยน
ไอ้เหี้ยจู่ๆก็ซันนี่พ่อมึงไอ้เหี้ยกูก็เลยด่ากู
อูเกโดอูเกโดฮาเกียตูเม เอริเตริอะไรอะไร
ไอ้
อาจียีกูโกโกซา อ้วนปิด
เอ้ยเว้ยกูอย่าเล่นโยรู้บ่อยดิ
อ้วนปิด
มึงเล่นโยรู้ไอ้สัส
กูไม่ได้เล่นเร็วรู้กูบอกกูเล่นฟินิกซ์ เหี้ยตอนนี้
ผมนี้เดี๋ยวผมเก็บให้หนึ่งหัวแบบคมๆเลย
เฮ้ย
เอาละพีเพิล อุ้ยเอาละพีเพิล
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูยิง ไอ้ KJ 50
Smoke's down.
ชิบหายมีควยละชิบหายมีควยละเอ้ยสวยตัวสองตัวมิดสองตัวมิด สองตัวบาทเลย50แล้วเพื่อน50แล้ว เอออัพโตดมันอัพโตดมันอัพโตดมันเออ
I can't see your guy. My ultimate's ready.
อะไรแต่
ตุ้มหวักตุ้มหมกหวัก
เหี้ยอะไรอ่ะน้องไอ้
ตุ้มมัดมุตุ้มหมวกเดี๋ยวตุ้มวะ
ตอนแรกกัน
หมัวหมัว
ขอแวนดอลได้ไหม
หมัวตัว
ซันนี่ เฮ้ย เดี๋ยว
ทะเลติดคอ
ไอ้เดี๋ยวนี้มึงเห็นโยรู้ไม่เห็นไม่น่ากลัว ไอ้หนึ่ง
อย่าบังอีเหี้ยอ้วนไอ้สัส
โอ้โหหวานเฉียบไป
เก็บหมดเก็บหมด
ไปโชว์เพื่อน
นี่หนึ่ง
สวยเพื่อน
แบบมันแบบอารมณ์เหมือนบีตอนแรกๆที่เข้ามาเลยอะความรู้สึกอะ
นี่ไงโอดงโอดิน
What the fuck
Spike down B.
เจ็ดแฟงนะเจ็ดแฟง
เฮ้ย เฮีย
One enemy remaining.
เออเฮ้ยเก่งไปซันเน่ ดูขวาให้เว้นไอ้น้อง
ไปแบบตรงไหนวะ
อีเหี้ยแม่มึงตกใจค่ะ
เจ็ดเหมือนแฮกเลยอะ
อาชื่อ
Going up.
Hawk out.
โอ้ยยังไม่ชินกับแมตช์ไหวเฮียเอ้ยแฟดไม่ถูก
Last player standing.
เฮ้ย เฮ้ยมึงรู้กูได้ไงว่ากูอยู่มุมไหนอะมีตั้งเยอะไอ้เหี้ย
Spike planted.
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มึงเล่นแบบ
มันแฮกอะ
Attackers win.
โอ้จุ๊บหวัก
เฮ้ย
นี่
คืออะไรอะ
มาดิ มาดิ
กูรู้แล้วว่ามึงโกรธจริงเหรอเพื่อนมึงโกรธจริงเหรอ ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงโกรธจริงน้องไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอ้า ไอ้ปังชูไอ้ปังชูกูทำเหี้ยเขาอยู่นู่นกันไอ้สัตว์
กูขำทีกูขำน้ำลายไหลเลยเหี้ย